มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปจากเรื่องราวของการบ้านการเมืองนะครับทีนี้เราก็ไปถึงข่าวชาวบ้านบ้างนะฮะข่าวชาวบ้านบ้าง ก็เป็นเรื่องราวของคนที่เผลอเรอนะครับเดี๋ยวนี้คือในสังคมยุคปัจจุบันนี้อย่าไปไว้วางใจใครนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าแต่ละคนก็ พูดง่ายว่าหาเงินยากพอหาเงินยากถ้าเกิดช่องทางไหนที่พอจะฉกฉวยได้ก็ฉกฉวยโดยอาจจะขาดเรื่องราวของศีลธรรมไป
อืม อืม
เพียงแค่ศีลห้านี้ยังรักษาไม่ได้เลยนะครับเรื่องราวของการฉกชิงวิ่งราวเหมือนกับเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ
ครับ
ก็คือคนขับรถโดยสารนี่ครับก็เผลอไผล วางกระเป๋าเงินเอาไว้ในรถนะครับแล้วก็กระเป๋าเงินก็หายไปแต่โชคดีครับเขามีกล้องวงจรปิดครับสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับอย่าไป
อืม มีหลักฐาน อืม
วางสิ่งของมีค่านะครับใดๆก็ตามแต่นะครับนะฮะไม่ใช่ว่าคงไม่หายหรอกนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คิดว่าคงไม่หายหรอกไปแป๊บเดียวนะครับต้องคิดใหม่ว่ามันหายแน่นอนนะครับหายแน่นอนถึงจะวางแป๊บเดียวแบบนี้ครับหรืออย่างเช่นขับรถมาถึงปากซอยนะครับคงไม่มีรถพุ่งออกมาหรอก
อืมฮึ อืม
เราแทนที่เราจะชะลอแล้วก็ขับด้วยความเร็วคงไม่มีรถหรอกเขาต้องคิดว่ามันต้องมีรถออกมาอย่างแน่นอนครับ
อืมจะได้เกิดความระมัดระวัง
อย่างนี้ก็จะสามารถ
ครับ
ลดอุบัติเหตุได้คือต้องเปลี่ยน concept เปลี่ยน mindset ใหม่หมดเลยนะครับในสังคมปัจจุบันนี้ครับให้ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนครับเหมือนกับเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
ครับ
ในช่วงบ่ายของวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ก็คือเมื่อวานนี้ครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเมเนเจอร์ออนไลน์ก็เดินทางไปที่บขส.หนองคายหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปคนขโมยเงินในรถตู้สายหนองคายชัยภูมิผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียครับทุกวันนี้นักข่าวก็หางาน <laughs> หาข่าวง่ายแหละครับวันๆไม่ต้องทำอะไรครับดูแต่หน้า Facebook นะครับไถไปเรื่อยครับพอเจอข่าวน่าสนใจเอาไปหาข่าวหน่อยนึงนะครับขยายความหน่อยนึงนะนี่นักข่าวสมัยนี้หางานง่ายนะครับ
อาก็ค่อยไปติดตาม
โดยไปพบกับนายสงวนเฉยพันธ์นะครับไม่ใช่ว่าเสยเตยเวยแต่ว่าเป็นเฉยพันธ์อายุก็37ปีครับอยู่บ้านเลขที่132หมู่1ตำบลสพลโทษทีฮะตำบลเสือเพลอนะครับเอ๊ะชื่อแปลกๆนะตำบลเสือเพลอนะฮะ
อืม นะเสือเผลอเออ
น่าจะเป็นสพลไม่ใช่ตำบล
<chuckles>
เสือเพลอเหมือนกันครับอำเภอกุมภาวาปีไม่ใช่ว่ากุมทั้งปีนะฮะ
อืม
กุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี คนนี้เป็นใครล่ะครับนายสงวนเสือเตยเวยนี่ครับ
เป็นใครล่ะครับ
คนนี้ก็เป็นคนขับรถตู้สายหนองคายชัยภูมิคันที่เกิดเหตุครับที่บอกว่ากระเป๋าเงินหายนี่ครับ
อืม
ทางด้านนายสงวนเฉยพันธ์คนขับรถตู้หมายเลขทะเบียน102650ชัยภูมิหมายเลขประจำรถก็คือ8095สายหนองคายชัยภูมิเล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นอย่างนี้คุณนักข่าว
อืม
ตั้งแต่พูน 7 โมงเช้าพุ่นน่ะเกือบ 2 โมงเช้าคุณพร
อืม
ของวันที่18ตุลาคมที่ผ่านมานี่ละ อ้ายนี่กำลังจะออกนะเอารถนี่ออกจากบขส.จะไปจังหวัดชัยภูมิว่าซั่นนะครับรถออกนี่เวลาประมาณ2 โมงเช้า ก็แน่นอนล่ะ ก่อนออกนี่ก็ล็อกจ้างก่อนจะออกรถนี่ก็ล็อกดูเบิ่งรถอย่างดีเด้นะฮะว่าล็อกรถอย่างดีแล้วก็เลยเอากระเป๋าสะพายนี่ไปวางไว้ว่าซั่นอยู่วางเบาะคนขับกับผู้โดยสารคงนึกภาพออกเนาะรถตู้นี่เนาะ
อืม
ด้านหน้าด้านขวาก็เป็นผู้ขับ
ด้านหน้ากับด้านหลัง
ด้านซ้ายก็เป็นผู้โดยสารนั่งคู่กันไปนะครับพอผู้โดยสารจะได้ชวนคุยบ่ให้ผู้ขับนี่ง่วงว่าซั่น นะฮะ ว่าเจ้าของว่าล็อกอย่างดีแล้วได้นี่ก็เลยเอากระเป๋าเงินนี่วางไว้ว่าซั่นระหว่างคอนโซลระหว่างด้านหน้านี่ละ หลังจากที่ ขึ้นรถก็ได้นำกระเป๋ามาสะพายไว้ครับจนถึงบขส.อุดรครับก็จะหยิบเงินออกจากกระเป๋ามาจ่ายค่าซื้อล็อกโอ้ เวลาจอดนี้อยู่ที่บขส.เขาต้องมีการจ่ายเงินค่าซื้อล็อกด้วยเวลาลานจอดรถครับ
อืมค่าจอดรถ
ปรากฏว่ากระเป๋ายังอยู่ครับแต่ว่าเงินในกระเป๋าหายไปครับ
<chuckles> อ้าว
เอาแล้วเงินมันไม่ใช่ลูกเหม็นนะมันจะเลยระเหยไปได้นะครับ ซึ่งปกติตนจะเก็บเงินจ่ายค่าล็อกเงินค่าโดยสารที่เก็บไว้นี่ตามรายทางเอาไว้ที่กระเป๋าครับบางครั้งก็ 3,000 บางครั้งก็ 4,000 นะฮะนี่ดูหน้าตาของคนนี่ฮะที่เขาวางกระเป๋านี่ครับว่าตรงนี้เป็นคอนโซลระหว่างคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้านะครับส่วนคนนี้คือนายเสยนะครับนี่ฮะ
อืม คนขับรถ
คนพนักงานขับรถนะครับนายสงวนเฉยพันธ์ครับ
ครับ
ก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาครับปกติแล้วมันต้องมีเงิน 3,000 4,000 แล้วครับแต่วันนี้ปรากฏว่า เงินหายไปครับแต่ว่ามันก็แปลกใจครับ
อืม หายไปไหน
หายไป ซึ่งเงินก็มีอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ มันหายไป จึงได้ลงมาบอกนายท่าที่บขส.อุดรให้เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในรถให้หน่อย จะได้ดูว่าโอ้คนนี้ยังหัวไวอยู่ได้นี่
อืม
ถือว่า เบิ่งศีรษะแล้วก็พอสมควรได้เป็นคนหน้าตาสว่างไสวได้พวกนี้
<chuckles> อืม
ถ่ายรูปบ่ต้องใส่แฟลชหลาย บวชนี่บ่ต้องโกนหัวหลายได้เพิ่นนี่นะครับผมเพราะว่าธรรมชาติซอยหลายเติบอยู่มันซะหน้า
เขาเรียกคนหัวใสเหรอ
คนหัวใสหน้าตาสว่างไสวพร้อมอีก จะบ่หัวล้านจะว่าให้ผู้อื่นเด้อระวังเด้อว่าซั่น
<chuckles> อืม
ว่าแต่ผู้อื่นนะว่าซั่น ก็เลยขอให้ทางด้านนายท่าบขส.อุดรนะครับให้เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในรถให้หน่อยจะได้ดูว่าใครเป็นคนที่ขโมยเงินไป
อืม
แต่ ไม่สามารถเช็คภาพได้ในกล้องวงจรปิดครับ
อ้าว
ตอนนั้นวันนั้น
ทำไมล่ะอืมครับ
ยังเช็คภาพเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่18ตุลาคมครับ แต่เพิ่งมาดูได้เมื่อวานนี้เองก็คือวันที่19ตุลาคมเหมือนกันครับ
อืม
โดยบริษัทที่จังหวัดชัยภูมิเป็นคนเช็คภาพให้ก่อนจะส่งให้แก่ตนนำไปแจ้งความซึ่งตนเองก็เพิ่งเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายเมื่อช่วงบ่ายของวันที่20ตุลาคมกำลังจะเดินทางไปแจ้งความที่สภอ.เมืองหนองคายพื้นที่เกิดเหตุครับ
ครับ
ทีนี้จากการดูภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้เห็นภาพคนหัวขโมยครับชัดเจนครับ
อืมเจ้าหัวขโมย
เราไปดูกันนะฮะ นี่คนนี้ฮะ คนนี้ เห็นชัดเจนครับ วันนั้นมีผู้โดยสารอยู่3คนครับ คนที่นั่งหลังสุดนี่เป็นทหารไปลงที่ชุมแพเป็นผู้โดยสารในขาประจำ ส่วนคนที่ขโมยเงินนี้อยู่เบาะนั่งด้านหน้า ไม่เคยเห็นมาก่อนครับไปลงที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
และก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่ตนเองรู้สึกว่าเงินหายแต่ยังเช็คไม่ได้ว่าเป็นใครเป็นคนที่ขโมยไปจึงไม่กล้าระบุว่าเป็นใครหรือว่ายื้อใครไว้ครับ จากนั้นทางด้านนายสงวนก็นำคลิปนี้ไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกกฤษณะธรรมจิตรองสารวัตรสอบสวนของสภอ.เมืองหนองคายเพื่อให้ติดตามผู้ที่ขโมยเงินมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งกล้องวงจรปิดนะครับสามารถบันทึกใบหน้าไว้อย่างชัดเจนครับ
อืม ครับ
อย่างชัดเจน คาดว่าจะสามารถติดตามนำตัวมาดำเนินคดีได้ในข้อหาคือลักทรัพย์ได้ในเร็วๆนี้ next program เหมือนกันครับโดยจะให้เจ้าที่ชุดสืบสวนนี่ครับของหนองคายนี่รับเรื่องไปดำเนินการต่อไป
อือฮึ ครับ
นะฮะดูไปดูหน้านิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดขอเช็คอยู่ที่บกส.
อืม กล้องในรถหรือเปล่าครับเนี่ย
กล้องในรถครับผม
เออแต่มันออนไลน์ กับทางบขสหรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนนครชัยแอร์นะเขาจะมีกล้องที่บันทึกเอาไว้ในตัวรถแล้วก็เช็คความเร็ว
เออ ครับ อือฮึ
ขับรถเร็วไปช้าไปออกนอกเส้นทางไหมแบบนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นการบันทึก ภาพในนี่ฮะนี่คนนี้ครับผมเป็นการบันทึกภาพไว้ในรถโดยสารผู้โดยสารมีแค่3คน
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ3คนก็เลยตรวจเช็คได้ง่ายครับ
ครับ
เงินก็ไม่มากนะก็เพียงแค่หายไป1,000 กว่าบาทเองครับผมแต่ก็สามารถจับกุมได้ครับผม
ครับ อืม
คาดว่านะคาดว่านี่ก็
น่าจะจำนนด้วยหลักฐานแหละครับ
ครับผมจะมาโอ้ยผมถูกใส่ร้ายผมถูกใส่ร้ายช้าๆนี่คือยากแล้วครับเพราะว่ากล้องเขาบันทึกเอาไว้ชัดเจนครับ
รอดยาก <chuckles> ครับ
จะมาไถไปแถไปแถมานี่
เออ <chuckles>
คงลำบากแล้วครับผม
ยากนะครับเห็นคงเห็นคงเห็นคงคิดว่าคงเห็นเป็นกล้องติดหน้ารถมั้ง
อ่าฮะ
ไม่เกี่ยวกับเราหรือเปล่า
อ่าฮะ
<chuckles>
<laughs> นึกว่าเขาคงไม่บันทึกแล้วมั้งแบบนี้เหรอ
เออคงไม่บันทึกข้างในมั้ง
ครับ
ครับ
ไปถึงถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับนะฮะตอนนี้เจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการใหม่เกิดขึ้นนะครับเป็นโครงการเจริญทรัพย์สไตล์โมเดิร์น เขาเรียกว่าเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2และก็โมเดิร์น3ครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์น1นี้อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับซึ่งก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำครับ ทีนี้พบว่าโครงการที่บ้านตำแยมีทั้งหมด125หลังนะครับมีคนเข้าไปจับจองนี้ก็เกือบหมดแล้วครับธนคุณเกตเองก็เลยขยายเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยม ส่วนโครงการ3นี้อยู่บ้านจันทร์นะครับด้านหลังของตั้งสุดเสงเฟอร์นิเจอร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ ทั้ง2โครงการนี้นะครับโครงการ2นี้25หลังโครงการ3 85หลัง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันแล้วก็พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางนะครับแล้วก็มี1ห้องครัวมี1ห้องครัวแล้วก็รวมทั้งห้องรับประทานอาหารห้องรับแขกด้วยนะครับแล้วก็มีห้องซักล้างด้วย ทีนี้หลังคาเขาเปลี่ยนใหม่ จากทรงไม้แหงนนะครับที่พวกเราคุ้นเคยสไตล์โมเดิร์นนะครับปรากฏว่าลูกค้าส่วนใหญ่ในเวลาจับจองครับเขาไม่เลือกทรงไม้แหงนครับ
อืม
เขาเลือกทรงปั้นหยา ก็เลยทำให้โครงการสไตล์โมเดิร์นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหลังคาเป็นทรงปั้นหยาแล้วก็เป็นสีเทาเข้มครับทีนี้ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปจับจองได้นะครับสอบถามรายละเอียดได้กับคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 0856321118 กับคุณสุนันท์แล้วก็ซื้อวันนี้จองวันนี้ครับแถมฟรีนะครับแถมฟรี8รายการไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดซิงค์ครัวนะครับหรือว่าจะเป็นถังเก็บน้ำแกรนิตนะครับ แล้วก็ท่านสอบถามรายละเอียดได้เลยครับไปดูได้เลยครับกับทางด้านเจริญทรัพย์โครงการ2และโครงการ3ครับ
ครับส่วนคุณฟังในนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดโคเวออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับสวยงามทีเดียวนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกตินะครับปรับอุณหภูมิได้อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีคุณผู้ฟังนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับไปชมสินค้าก่อนนะครับได้ที่บูธของโคเวนะครับอยู่ที่ชั้น1สุนีทาวเวอร์นะครับอย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนเราแนะนำมานะครับคุณจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะครับ090 370 1013 และก็081 790 8442 ครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานตอนนี้เขาก็มีแคมเปญใหม่เกิดขึ้นนะครับทางด้านอีซูซุ ซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่า โดยเขามีการเพิ่ม รุ่นของรถเข้ามานะครับแต่ก่อนนี้เขาจะมีเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 มีกระบะแคปนะฮะแล้วก็มีพวกออฟโรดตอนนี้เขามีตัวใหม่เข้ามาเป็นรุ่น Space Cab 1.9 เกียร์ออโต้ครับ แล้วก็มี Space Cab ที่เป็นพิเศษครับเป็นรุ่น S มาด้วยครับ และก็ทั้ง 4 ประตูแคป 4 ครับ 1.9 S ครับเกียร์ออโต้ออกมาด้วยเพิ่มเติมนะครับ และขณะเดียวกันเขามีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ เครื่องเล่นเครื่องเสียงก็เปลี่ยนใหม่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ
อืม
สมัยนี้เครื่องเสียงรุ่นใหม่นะ
ครับ
จะไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วนะครับ
<chuckles> ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็บางรุ่นก็มีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi จากมือถือได้ด้วยนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับระบบของความปลอดภัยอย่างครบถ้วนผมดูสเปคแล้วนี่ มันไม่ใช่รถกระบะเลยนะครับสเปคที่ว่ามานี้คือรถ เก๋งซีดานครับเป็นรถ SUV ชั้นดีเลยครับ รถกระบะหายากมากครับที่จะเป็นสเปคแบบนี้ครับอย่างเช่นระบบเบรก ABS นะครับ บางคนเป็นอย่างเรา ABS มันจะแต่ ABC ว่าท่าน ABC พอหูอยู่ท่าน ABS นี่คือระบบของการป้องกันล้อล็อก เวลาที่เราเหยียบแล้วมันจะตุ๊ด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 มันมีการ
อืม
จับคลายเพื่อป้องกันล้อล็อก แล้วก็ถ้าเผื่อเหยียบแล้วล้อล็อกนะครับรถมันจะไถไปครับ ต่ำครับแต่ตัวนี้คือมันจะปล่อยจับปล่อยจับปล่อยเราสามารถที่จะบังคับพวงมาลัยได้ครับเป็นปกติ
อืม ครับ อืม
นี่คือระบบ ABS ครับ มันจะมีเฉพาะในรถ SUV หรือว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่ราคาหลักล้านขึ้นพูดง่ายๆนะครับ ไม่พอนะครับยังมีระบบ EBD อีกครับ EBD นี่ก็คือเป็นตัวกระจายแรงเบรกครับสัมพันธ์กับน้ำหนักบรรทุกครับ เธอพูดง่ายว่ามันจะมาทั้งชุด 3 ตัวนะครับ มี ABS EBD และก็ตัว BA ตัว BA นี่ตัวเป็นเพิ่มแรงเบรกทำให้ระยะเบรกนี้คือสั้นลงครับ 3 ตัวนี้คุ้มจริงๆครับ ทั้ง ABS EBD BA ที่พูดมานะครับ รถของผมมีเฉพาะ ABS นะตัวที่ผมใช้ทุกวันนี้ครับรุ่นใหม่นี่ต้องมีแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ถือว่าเขาให้มากเลยนะ
มาเป็นชุด
แล้วยังไม่พอนะครับ เวลาที่เราเข้าโค้งนี่เราคงจำได้รถมันจะมีอาการ เรียกว่าท้ายปัด
อืมสไลด์คล้าย
บางทีเขาเรียกว่า มีอาการย้วยนะครับผมท้ายปัด
ๆครับ
บางทีมันมีอาการ understeer oversteer ครับรถท้ายปัดเขามีระบบ ESP ESC มาครับ เป็นตัวควบคุมการทรงตัวเวลาที่เราเข้าโค้งครับ
อืม
แล้วไม่พอเวลาที่เราขับไปแล้วติดหลุมนะครับ ติดหลุมติดบ่อนะครับ อย่างเช่น4ล้อนะครับ มันมีปัญหาว่าล้อหนึ่ง มันลอยตัวครับ มันออกจากหลุมไม่ได้ครับ แต่ตัวนี้เขามีระบบของการ ป้องกันนะครับล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวอีกต่างหากด้วยครับ
อืมนั่นไงโอ้โฮ
และเวลาที่ขึ้นภูเขานะครับ เราคงเคยเจอพอเราเข้าเกียร์ปั๊บนะครับรถมันจะถอยหลังเคยเห็นไหมฮะที่มันชันมากนะครับ
อืม
เกียร์ถอยหลังครับ บางคนยิ่งเยี่ยวแตกเลยนะครับผมเขามีระบบนะครับตัว SAS ครับเป็นตัวช่วยออกตัวทางลาดชัน พอเราเปลี่ยนจากเหยียบเบรกมาเหยียบคันเร่งปั๊บมันจะพุ่งไปเลยครับ
อืม
ไม่มีการถอยหลังครับ
ครับ
ทำให้เราไม่ต้องตกใจครับ
อืม
แล้วก็ไม่พอนะครับทีนี้ครับในส่วนของระบบ BOS อีกโอ้มีเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรกอีกพูดง่ายๆว่าตอนนี้ไอ้ที่ให้มานี่
นั่น
ราคานี่จริงๆแล้วถ้าเผื่อเป็นสมัยก่อนนะราคาตั้ง2ล้าน3ล้านนะครับ
อืม
ตอนนี้ราคาเพียงแค่หลักแสนให้มาแล้วครับ พร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยสูงสุดระดับ 5 ดาว จากสถาบัน อาเซียน NCA 10 ครับ และตอนนี้ถ้าเผื่อใครที่ซื้อวันนี้นะครับเขามีโปรโมชั่น เริ่มต้นก็คือว่า มีเงินเพียงแค่ 1,800 ครับ ออกรถได้ครับ
นั่นไงโอ้โฮ
ขับฟรีอีก 90 วันครับโอ้ย คือคักแน่แท้ แค่ 1,800 นะครับ ออกรถได้นะครับ และยังขับฟรีอีก 90 วันครับเอาสอบถามรายละเอียดนะครับ ที่ทางด้านอิซูซุตังปัก ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับ
ครับ
โอ้ย คือหักแหน่คือให้คักไข่แน่แท้
โปรโมชันนะครับดาวน้อย
โอ้ย สุด
ขับฟรีด้วย <chuckles>
ไม่คือตัวสเปคนี้ถือว่าสูงมากนะฮะ
อืมสเปก
ถือว่าสูงมากจริงๆครับ
ครับ
ผมเองเป็นนักเลงรถเนี่ยผมดูสเปคแล้วโอ้โห
อืม
อิซูซุจัดเต็มจัดหนักนะฮะ จัดหนักประหลัดบอกเลยครับ